ซี สี่สิบสาม เข้าใหม่ปี สองพันสิบเก้า ได้สีขาวมุกด้วยหล่อสุดๆนะครับ มาพร้อมกับ part คาร์บอนรอบคันเต็มระบบไฟหน้า multi-beam มี Daytime Running Light ให้ ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี เดิมโรงงานยาง พี ซี โร่ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวเป็นหลังคา panoramic แบบเต็มบานเลยนะครับ ระบบห้ามเบรกได้มาดิสสี่ล้อด้วย ส่วนด้านท้ายนะครับ มีตูดเป็ดเป็นคาร์บอน Kevlar diffuser คาร์บอน Kevlar ท่อสูตร Type One Group นะครับโลโก้เบนซ์ตรงกลางตัวใหญ่ เซ็นเซอร์มีให้ สี่ จุดเลยนะครับ สีเต็มไม่มีต้องทำอะไรเลย ที่ภายในนะครับ คันนี้ได้เลขไมล์มาที่ สี่หมื่นแปดพัน กิโล พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มีระบบเกียร์ paddle shift ให้ คันนี้ได้เกียร์แบบ เก้า speed มาแล้ว คอนโซลมีสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานด้วย ได้กล่องคันเร่ง ดี ที อี มาด้วยนะครับ แล้วก็ลำโพง Burmester เบาะไฟฟ้า memory เบาะ สาม ตำแหน่งด้วยกัน เบาะเป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ต ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย มาดูที่ห้องเครื่องนะครับ คันนี้อย่างเนียนเลย เบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมสนิท เลเวลที่คานก็อยู่ให้ครบด้วย อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน รอยอาร์คห้ายังอยู่ให้ครบทุกจุดด้วย มาพร้อมกับขุมพลัง สามพัน เทอร์โบ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าด้วยนะครับ ใครสายสปอร์ตห้ามพลาดคันนี้เลย เอาไปที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ผ่อน หก ปีอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันแปดสิบเก้า บาท รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โล รับประกันช่วงล่าง หก เดือนนะครับ ยังไม่พอซื้อเงินสดไม่เก็บแวตจบราคาเต็มก็ส่งฟรีให้ทั่วประเทศด้วยนะครับ ประมาณนี้